คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดมิติใหม่ของการศึกษาทางด้านศาสตร์แห่งความเชื่อ โดยจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรายวิชา จี อี หนึ่งหกแปด วิชาการมูเพื่อธุรกิจอย่างเป็นทางการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ผู้ประกอบการที่มีความสนใจศาสตร์ทางด้านนี้ ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แล้วสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของตนเอง อีกทั้งยังเป็นการช่วยเพิ่มกำลังใจในการทำธุรกิจให้เติบโตและก้าวหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในงานได้รับเกียรติจากดอกเตอร์รวิดาวิริยกิจจา คณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวต้อนรับ โดยมีอาจารย์กรรักจิรัตภาบริรักษ์ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์โง่เฮงความงาม พร้อมแขกรับเชิญจากหลากหลายวงการ มาร่วมถ่ายทอดแรงบันดาลใจ และเปิดเผยศาสตร์แห่งความเชื่อที่ใช้ได้จริงในโลกธุรกิจยุคใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไอซ์กรรักจิรัชภาบริรักษ์นะครับ อาจารย์ประจำภาควิชา จี อี หนึ่งหกแปด นะครับ วิชาการมูเพื่อธุรกิจนะครับ มหาวิทยาลัยหอการค้านะครับ
กิจกรรมในวันนี้ล่ะคะทำอะไรยังไงบ้างคะ
อือหือ ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับที่ถูกจัดขึ้นนะครับก็เป็นงาน Press Conference นะครับในงานจัดแถลงข่าว แล้วก็มีการในเรื่องของเปิดตัวรายวิชาการมูเพื่อธุรกิจ ไอต้องบอกก่อนนะครับว่าไอเป็นหมอดูนะครับหรือว่าเป็นอาจารย์คนแรกนะครับที่ได้นะครับเปิดตัวในตัวของวิชาการมูเพื่อธุรกิจ ซึ่งมีหน่วยกิตนะครับนักศึกษานะครับสามารถลงได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับนักศึกษานะครับลงวิชานี้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไอต้องบอกก่อนนะครับว่านอกจากนะครับที่จะสอนที่นี่นะครับยังเป็น brand ambassador นะครับของในตัวของศูนย์การค้า ซึ่งจะสอนสำหรับในตัวของบุคคลทั่วไปอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในตัวของรายการนะครับ ร่วมกับโกบอยหรือนิกกี้ณฉัตรนะครับที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของการผลิตรายการนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ท่านแรกเลยของโลกที่
อืม
สอนในภาควิชาที่มีหลักสูตร แล้วก็มีการให้เกรดด้วย
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วครับในเรื่องของการเป็นวิชานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอซ์นะครับอาจารย์กรรักจิรัชภาบริรักษ์เนี่ยนะครับเป็นคนแรกของโลก และก็เป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับที่สอนแบบมีหน่วยกิตนะครับ บางท่านนะครับอาจจะมีการถูกเชิญไปในเรื่องของการให้ความรู้หรือเป็นวิทยากรในการสอน แต่ก็ยังไม่ถูกบรรจุในหลักสูตรที่มีหน่วยกิตแบบนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของวิชาที่มีหน่วยกิตสิ่งสำคัญเลยนะครับ ในตัวของวิชาจะต้องเข้าใจง่าย นักศึกษาสามารถไปใช้ได้จริงในเรื่องของการใช้ในตัวของชีวิตประจำวัน ใช้ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ หรือในเรื่องของการใช้เพื่อในเรื่องของการดูความสัมพันธ์อีกครับ
ค่ะ อย่างศาสตร์ที่นำมาสอนให้กับนักศึกษาจะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับอะไรนะคะ
จริงๆแล้วไอ้ต้องเรียกว่าในตัวของศาสตร์ที่นำมาสอนนะครับจะเป็นศาสตร์ จี อี หนึ่งหกแปด นะครับก็คือเป็นชื่อของวิชาเลย หรือศาสตร์ของไอโฮโรมหาชนนะครับซึ่งในตัวของศาสตร์นี้นะครับจะรวมนำศาสตร์นะครับทั้งหมดนะครับห้าศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของศาสตร์อีโบราณนะครับ ศาสตร์นะครับศาสตร์จีนนะครับหรือแม้กระทั่งศาสตร์หรือแม้กระทั่งศาสตร์ไทยศาสตร์นะครับในตัวของศาสตร์อังกฤษนะครับหรือว่าในตัวของหลักศาสตร์สากลและที่สำคัญนะครับ ศาสตร์ตัวเลขนะครับที่สามารถเรียนรู้แล้วเราสามารถเข้าใจง่าย ซึ่งเราสามารถเข้าใจในตัวของโหราศาสตร์ที่เขาเรียนกันเป็นสิบปี หรือเรียนกันหลาย ๆ ปี สามารถเข้าใจได้ภายในระยะเวลาแค่เพียงหลักเดือนเท่านั้นนะครับ
แปลว่านักศึกษาที่ได้เรียนใน ศาสตร์วิชาตรงนี้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วในตัวของนักศึกษานะครับที่ได้เรียนของในตัวของวิชานี้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างแน่นอนนะครับ นอกจากการที่ประกอบอาชีพไม่ได้หมายความว่าจะทุกคนจะได้ไปเป็นหมอดู แต่หมายความว่าทุกคนนะครับสามารถนำศาสตร์อันนี้นะครับไปใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพ อย่างเช่นสมมติว่าของคุณนะครับเป็นในเรื่องของ organize หรือเป็นช่างถ่ายภาพ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือในเรื่องของการเป็นพิธีกรเองก็ตามแต่ศาสตร์นี้จะสามารถทำให้คุณนะครับรู้จักตัวเองและพัฒนาในเรื่องของจุดแข็งว่าคุณทำอะไร แล้วจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต และที่สำคัญนะครับในตัวของศาสตร์นี้นะครับยังทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัว และเพื่อนร่วมงานและความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดดีขึ้นอีกด้วยครับ
น้องๆนักศึกษาที่โรงเรียนต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
จริงๆ แล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องๆนักศึกษาที่โรงเรียนนะครับจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างไอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุณมีใจรักในเรื่องของตัวโหราศาสตร์ และการที่อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับก็สามารถลงเรียนในตัวของวิชานี้ได้เลยนะครับไอต้องบอกเลยนะครับว่าวิชานี้นะครับใช้ชื่อว่าวิชา จี อี หรือ General General Education นะครับหมายความว่าอะไรนะครับในตัวของ General Education อันนี้นะครับทุกคณะสามารถมาลงในตัวของวิชานี้ได้ เพราะเป็นวิชาเลือกที่ทำให้ทุกคนนะครับมีความรู้ทางโหราศาสตร์และไปใช้ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจหรือดำเนินชีวิตประจำวันได้ครับ
เมื่อสักครู่นี้บนเวทีเห็นอาจารย์ไอซ์เสียน้ำตาด้วยร้องไห้ด้วยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
อา โอ๊ยต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆคือรู้สึกมาจากในเรื่องของการเสียน้ำตาหรือในเรื่องของการร้องไห้มาจากในเรื่องของการปลื้มปิติมากๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่ไอซ์นะครับการที่ไอซ์ผลักดันตัวเองมาจนถึงจุดนี้นะครับมันมาจากการที่ไอซ์นะครับอยากให้สังคมดีขึ้นอยากให้นักศึกษาหลายๆคนที่ไม่รู้จักตัวเองไอซ์เคยเจอลูกดวงอะครับ เขาแบบมีอายุเยอะมาก แล้วเขาไม่รู้จักตัวเอง แล้วเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น เขาต้องการให้คุณภาพชีวิตในครอบครัวหรือคุณภาพชีวิตสำหรับคนรอบข้างให้ดีขึ้น โอ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอซ์อยากให้สังคมในประเทศไทยดีขึ้น และพอสังคมดีขึ้น สุดท้ายประเทศไทยก็จะเป็นประเทศ ที่มีความสุขและก็เป็น Land of Smile โดยแท้จริงครับ
รู้สึกอย่างไรที่ในศาสตร์วิชาตรงนี้แค่เปิดแป๊บเดียวแล้วก็คนรุ่นใหม่กับนักศึกษาให้ความสนใจเยอะมาก
โอ้โฮต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วอะครับในเรื่องของระยะเวลาที่เราเปิดแป๊บเดียวแล้วมาภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เต็มสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีในเรื่องของการเปิดเพิ่มด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอต้องบอกก่อนเลยว่าแบบขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้ความสนใจและก็ที่สำคัญนะครับไออยากจะนำพาศาสตร์ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จและมีความสุขโดยแท้จริงและที่สำคัญนะ ไอไม่ห่วงความรู้เลยยิ่งทุกคนนะครับนำศาสตร์นี้นะครับไปบอกต่อคนรอบข้างแล้วก็ทำให้คนรอบข้างนะครับมีความสุขคุณมีความสุขคนรอบข้างมีความสุขประเทศดีขึ้นประเทศมีความสุขอันนี้คือเป็นสิ่งที่ไอดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เปิดรายวิชานี้จริงๆครับ
อาจารย์ไอซ์ศาสตร์ของอาจารย์กับเอ่อดวงเมืองประเทศไทยอะไรเงี้ยณตอนนี้ล่ะสถานการณ์มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
อาจริงๆไอ้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วในเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้เข้าสู่ในตัวของดวงเมืองหรือยุคที่เป็นยุคธาตุไฟเพราะฉะนั้นไอ้ต้องบอกก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับในตัวของสื่ออิทธิพลสื่อนะครับจะเข้ามามีบทบาทนะครับในตอนนี้มากๆและนอกจากในตัวของอิทธิพลสื่อนะครับในเรื่องของวงการประกวด competition ต่างๆรวมถึงในเรื่องของการสอนการให้ความรู้โค้ชต่างๆหรือในเรื่องของการสอนจะเข้ามามีบทบาทสิ่งที่ไม่เคยถูกเปิดเผยหรือในเรื่องของการความลับต่างๆสุดท้ายจะไม่มีอะไรเป็นความลับอีกในอีก สิบเก้า ปีข้างหน้าและที่สำคัญนะครับในเรื่องของวงการโหราศาสตร์หรือในเรื่องของวงการสื่อจะประสบความสำเร็จและปังไปถึง สิบเก้า ถึง สามสิบเก้า ปีเพราะฉะนั้นตัวของวงการโหราศาสตร์นะครับจะอยู่กับทุกคนจริงๆไอ้ต้องบอกว่าชั่วชีวิตของคนคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ
วงการบันเทิงล่ะคะสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
อาจริงๆไอ้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในตัวของวงการบันเทิงถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากรู้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของวงการบันเทิงไอ้บวกให้อีกอย่างหนึ่งได้ไหมในตัวของวงการสงฆ์ครับจะมีการถูกเปิดเผยหรือในเรื่องของการถูกเปิดโปงความลับต่างๆนะครับแบบนี้ซึ่งทุกคนจะได้รู้ความลับไม่มีอะไรปิดบังนะครับยาวไปถึง สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีเลยครับ
อยากให้อาจารย์ฝากถึงศาสตร์ของอาจารย์แล้วก็วิชาเรียนด้วยค่ะ
อืม ครับสุดท้ายแล้วนะครับไอต้องขอฝากนะครับในตัวของศาสตร์นะครับในตัวของวิชา จี อี หนึ่งหกแปด หรือวิชาการมูเพื่อธุรกิจนะครับซึ่งไอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวิชานี้ไอตั้งใจที่จะเปิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนในเรื่องของการค้นหาตัวเองหรืออยากให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อที่คุณจะได้มีความสุขคนรอบข้างจะได้มีความสุขประเทศจะได้มีความสุขสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนมีความสุขนะครับทุกคนไม่ว่าคุณจะทำอะไรจุดเริ่มต้นของความสุขนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนั่นเองครับ